เรื่องนี้ไปดูคนอาละวาดกับคนช่วยคนอาละวาด
สวัสดีค่ะกัลยากรโอปันโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งนะคะที่โรงพยาบาลจิตเวชมีคนไข้
ที่โรงพยาบาลแผนกจิตเวชคนไข้โรคจิตคลั่งครับจะฆ่าตัวตาย เอา เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตายแล้วมีแต่พยาบาลกับคนบ้าใครจะช่วยล่ะเนี่ย เฮ้ยเอาโดดเฮ้ยจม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  เฮ้ยคนบ้ามาอีกคนแล้วเฮ้ยจะทำอะไรจะโดดตายอีกคนหรือยังไง เฮ้ยเดี๋ยว โดดไปแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ฮะ เฮ้ยนั่น เฮ้ยพลิกช่วยเฮ้ยฮีโร่เลย ไอ้นายก็บ้าไม่ใช่เหรอเนี่ยเก่งจังว่ะโอ้โหเก่งเป็นบ้าเลยรอดตายแล้วตาบ้าโดดน้ำรอดตายแล้ว
แหมคุณนี่เก่งจังเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับเพื่อนผมต้องช่วยครับ
สุดยอดฮีโร่เลย
พาไปห้องพยาบาลไหมครับ
โอ้นั่นละสิไปห้องพยาบาลกันเร็วไปไปไปเชิญค่ะเชิญค่ะโอ้ยโอ้ย
ครับไปครับ
มีคนเขาบอกว่าคุณกระโดดลงไปในน้ำช่วยเพื่อนคุณเหรอ
ครับผมเพื่อนผมทั้งคนผมก็ต้องช่วยครับหมอ
คุณนี่ดีจริงๆเลยมีสติสัมปชัญญะนี่ขนาดคนธรรมดาเนี่ยยังทำไม่ได้เหมือนคุณเลยถ้าทางคุณจะหายแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
เอางี้สิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวผมทำเรื่องคุณน่าจะกลับบ้านได้แล้วล่ะ เดี๋ยวหมอขอตัวไปดูเพื่อนคุณก่อนนะ
ถูกต้องทำดีได้ขนาดนี้แสดงว่ากลับบ้านได้แล้วหายบ้าแล้วเอ้าไม่รู้จะชมยังไงเลยอะ
เฮ้ยคุณพยาบาลคุณพยาบาลไอ้คนป่วยที่ตกน้ำอะไปไหนอะ
คุณหมอครับคุณหมอไม่ต้องเป็นห่วงครับ
เฮ้ยทำไมอะ
ก็ผมเห็นมันเปียกน้ำและน้ำจะเข้าปอดผมก็เลยเอามันไปห้อยหัวตากแดดไว้ครับ
ห้อยหัวตากแดด
ตายโหงตากยังไงอะ
ดาดฟ้าครับ
น้ำมันดาดฟ้าเฮ้ยคุณพยาบาลดาดฟ้าดาดฟ้าเลย
นะครับหมอไม่ต้องขึ้นไปหรอกครับ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมอะ
ตรงนี้ก็เห็น
ตรงไหนตรงไหนอย่าบอกนะ
นี่ครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ครับ
เอาไว้ไหนตรงไหนเร็วๆอยู่ไหนอะ
นู่น
ฮะ เฮ้ยยอดตึกเลย
เอาลง กูแห้งแล้ว
ว้ายเย็นสบายเลยเฮ้ยโอ้โห บ้ายังบ้าอยู่นี่หว่าทำไปได้เพื่อนตัวเปียกน้ำเข้าปอดเอาเพื่อนห้อยหัวตากแดดที่ดาดฟ้าสิ้นเดือนเนี่ยไม่ได้ออกแล้วสิ้นชาตินี้ก็ไม่ได้ออกละมั้ง
ก็เห็นเพื่อน กระโดดน้ำตายก็เลยวิ่งเข้าไปลงไปช่วยหมอก็เห็นนายคนนี้ น่าจะหายแล้วเป็นฮีโร่เดี๋ยวผมจะเรียกญาติคุณมารับคุณกลับบ้านหมอก็ถามคนไข้หายไปไหนผมเห็นเขาตกน้ำตัวเปียกผมก็เอาเขาขึ้นไปตากแดดบนดาดฟ้าต้องตากให้แห้งก่อนนะเดี๋ยวไม่สบาย
คนนะไม่ใช่ปลาหมึกจะได้มัดและห้อยหัวต่องแต่งแบบนี้
ขอขอบคุณคุณกัลยากรโอปัน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่ง เจ้าของเรื่องเอาไปตากแดด